รัตนาพานรัศมีนะครับพร้อมครอบครัว1ต้นนะครับเนาะตอนนี้มีเจ้าภาพมาร่วมแล้วประมาณ20กว่าต้นนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยเขียนชื่อมาเด้อท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพ นะครับ วันนี้มีลูกศิษย์นะครับมาจากมาเลเซียนะครับจะมาน้อมถวายจตุปัจจัยหลวงปู่จำนวน 73,000 บาทนะครับสาธุ นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับ
วันนี้ก็
วันนี้นะครับก็ด้วยความเมตตาขององค์หลวงปู่และก็ ท่านพระครูประหลัดอภิชัยอีนันตวังโสนะครับท่านพระครูเทียนชัยธีรวังโส
ม วันนี้ก็ พุทธ หลวงปู่ได้เมตตานะครับพุทธาภิเษกรุ่นไก่นะครับ
นะครับท่านพระครูสุขสันต์โชติวังโสและก็พระสงฆ์ที่ธรรมอุทยานทุกรูปเลยนะครับน้องก็
ครับผม
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้ไก่สามกษัตริย์นะครับเป็นไก่ปีหลวงปู่เกิดนะครับปีละกาครับผม
ทุกท่านพนมมือไว้นะครับเนาะเดี๋ยวพิธีก็จะเริ่มขึ้นนะครับ
ครับได้พุทธาภิเษกนะครับ อันนี้พี่ก้องนะครับพี่ก้องเจ๊ใหญ่ครับด้านหลังครับเจ๊ใหญ่ใจดีครับพี่ติ่งครับ นะครับ ต่อไปก็ รับ พรด้วยกันครับทุกท่าน
ตั้งจิตตั้งใจเด้อหลวงปู่จะได้อธิษฐานจิต วัตถุมงคลแล้วก็ อธิษฐานพรให้ทุกท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพร สุนันโต พนโต เยนเทวาน สังขารสมากตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมินทานเทพธิราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับนางโส ละสะพมตนทะลงวิมานเลเดนพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษแสงพระจันทร์จนแยงผลพุ่งตนรัศมีหงเวหา พระลาหัวสุรินทราตนมืดฟ้ามุงมืดดาทเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศก็ต้องเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือปัญญาตตลถา ปัญญาวิรุณลาปัญญาวิโลกขาปัญญากุเวลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายอันใดยังอยู่ ผู้ผาสตาปรพันจึงพร้อมกันมา ถ ไว้บาททางพญานาคราชเพื่อนพังนาทีหลวง ปวงภูมิพันแรงนิ่งลำทวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนตะลงวิมานเนมพอ กับทางพญายมราชหรดี นั่งธรณีนอนเล็บนำทนทุกทางนั่งน้อยเมฆลา อันหักษาในมโนสุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยันนามบุตรธรรม หินผา ในภายนายันกวงดวงเกตพื้นแผ่นปฐพีโบกธรณี และยอมยา ถูกแรงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีหลังสร้างวงกวงและดวงฮีไตลีพี เหนือพระใดพระดังกำไปซ้ายกรุงศรีอโยธยากำไปขวาแดนแถวเป็นเกณฑ์ ตนอยู่ในประเทศทองอนาเทพพยดาเจ้าทั้งหลายตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สีพระธาตุหลวงเป็นเขา กับดังเทพพยดาเจ้า ตนรักษายังจตุ พระธาตุพระบาทผู้นาครอนอาจน้องอันหลวงกับทั้งปวงเทพพยดา ตนรักษาบวรพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธาสีมา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาผสมชุมนุมกันนาสถานที่นี้ เพื่อฟังคำมุงขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสเพเทวา สกจังอาราธนังกโล มา สมันตังจักวา เรสุ วกราคัทันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสา สุนันตุ สักขโม คทัง สักเค กาเมจารุเปกิริสิขรตเตจันดริเค วิมา เน เทเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเควทุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคาคันธพนา
เอาเลเซอร์ยิงกันแล้วแต่ว่าอีก200
คา
ปี
ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัม สวนกโรวายัมปทันตาธัมมสวนกโรวายัมภทันตา ธัมมสวนกโร อายัมภทัน ตา
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวะตา
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตัง
เวทิตาโพ
วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยติทังจตานิปุริสยุคานิอัตตปุริสภุ
คลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัง
อินายโยอัญชลี
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตัง
โล
กัสสติอุเทนยัญจังกุมาเอกราชาหริสวัณโนปตเวปภาโสตังตัง
นามา
สามิอริสวัณณังปตเวปภาสังตยาจโคตาวิหเรมุนิวสังเยพระมนาเว
ตุสัพพะ
เปเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโม
วิโมติยา
อิมังโสภะริตังกตวะโมโลจรติเอสนาเปตยัญจังกุมาเอกราชา
ริสวัณโน
ปตเวปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวัณณังปตเวปภาสัตยา โคตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสัง เตเมนะโมเตจะมังการยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานัง
นะโมวิโมติยา
อิมังโสปริตังกาตวะโมโรวะสมกัมปเย เตชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัต
โนเอวัง
ตวังวิชโยโหหิยยันตุชยมังคะเลอปราจิตปังลังเกสีเสปตวิโภคะเล
วิเสเกสัมพระโพ
ธานังอาคาปโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
เอตัง
มจานิสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเต
ปทากินา
ปทากินานิกาตวานรพันตเท ปทากิเต
เอาอย่างก็บอกเปียดเจ้าไร นะ
ต่อไปพร้อมเพียงกันกล่าวคำถวาย ผ้าไตรกล่าวคำถวายจตุปัจจัยและสังฆทานเด้อตั้งนะโมพร้อมกัน
ไอ้สีเขียว
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิ
มะยังพันเต
จีวรานิ
จีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
จีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
กายะ
กายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ
ญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งไตรจีว
ซึ่ง ไตรจีวร
พร้อมทั้งสังฆทาน
พร้อมทั้งสังฆทาน
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเห้ล่านี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สา ธุ
ุ ของถวายสามารถวางได้ที่โต๊ะรับประเคนเลยเด้อ หลวงปู่ท่าน
มีพระไตรมีอะไรก็ไปวางได้นะครับ เมื่อกี้อยู่ไหนบ้าง ฝากมาก็ได้นะครับฝากพระไตรมาก็ได้เด้อ ท่านไหนที่ อ๋อสาธุนะครับอันนี้บริจาคน้ำใช่ไหม น้ำดื่มนะครับเนาะคุณธัญลักษณ์เหรอ ธัญรักษมีนะครับเนาะ ตาทองนะครับ ดาราทองผมอ่านควบไปเลยดาราทองนะครับพร้อมครอบครัวเนาะนะครับ ถวายน้ำ นะครับ100 แพ็คนะครับ 4,000 บาทนะครับสาธุ อนุโมทนาบุญด้วย ถวายมีอะไรก็ถวายนะครับฝากมาก็ได้เด้อท่านไหนที่ไม่ได้เข้ามาด้านในเอาเจ้าหน้าที่มาหน่อยรูปหล่อๆมาไหม มาช่วยพี่เขาถวายหน่อย มาช่วยกันหน่อยนะ วางเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะวาง ข้างๆตรงนี้ได้เด้อนะครับ เมื่อกี้ใครลืมเปิดกระเป๋าบ้าง ผมก็ไม่ลืมเลยเนาะ วางตรงนี้เลยพี่จ๋าวางเลยค่ะนี่หลวงปู่ท่านจับผ้าอยู่นะ ท่านจับผ้าประเคนอยู่ นะครับเห็นไหมท่านจับผ้าประเคนอยู่ อยากจะเสกตัวเองก็เอามือไปแตะที่โต๊ะนั่นแหละ ถ้ามาไม่ถึงก็พนมมือไว้นะพี่ได้ จ้า จ้า จ้าสาธุอนุโมทนาบุญด้วยฝากพี่เจ้าหน้าที่ก็ได้เด้อ มาเดี๋ยวผมถวายหลวงปู่ให้ อ๋อ ครับเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาก็ได้ไม่เป็นไร จ้าจ้าจ้า บุญอยู่ที่ใจนะครับเนาะนั่งอยู่ไกลๆก็ได้บุญเพราะว่าเราตั้งจิตอธิษฐานบุญเราจะอยู่ที่ใจ นะครับให้ใจ อ๋อยังครับยังไม่เสร็จเด้อยังไม่เสร็จพิธีเด้อเดี๋ยวรอรับพรนะครับ นะ เดี๋ยวรอรับพร นะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ พี่เขียนชื่อมาพี่ๆกรุณาเขียนอ่านช้าๆด้วยพี่ด้วย ถ้าพี่เขียนช้าผมจะอ่านได้ไวแต่นี่พี่เขียนไวผมก็เลยจะอ่านช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ครับผม คุณอุทัยทองคำนะครับคุณรุ่งอรุณทองคำเนาะน่าจะเป็นน้องสาวไม่รู้อยู่ไหน เมื่อเช้าโทรหาผมตั้งแต่ดึกเลย นะ ถวายปัจจัยหลวงปู่ 10,000 บาทนะครับสาธุนะครับเนาะ ครับ ครับ คณะของ หม่อมหลวงกันตพงศ์วรวุฒิ นะครับหม่อมช้างนะครับวันนี้เนาะท่านได้มานั่ง กับพวกเราอยู่นี่แหละนะครับร่วมถวายปัจจัยหลวงปู่ 10,500 บาทนะครับสาธุ นะครับวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะ ครับผมสาธุสาธุนะครับวันนี้ นะ ก็ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะนะครับแต่ก็ท่านนั่งเหมือนพวกเราเลยนะเห็นไหมนั่งติดพื้นเหมือนพวกเราเลย นะวันนี้ นะครับท่านหม่อมหลวงวรวุฒินะครับหรือว่าหม่อมช้างนะครับก็ไปดูใน YouTube เด้อจะได้รู้จักท่านนะครับเนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีความรักความศรัทธาในองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเช่นเดียวกันกับพวกเรา นะเห็นไหมท่านเป็นคนของประชาชนท่านนั่งติดพื้นนะครับเหมือนพวกเราเลย บางทีเราอาจจะนั่งสูงกว่าท่านด้วยก็ได้ ใช่ไหม ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะเป็นพี่น้องกันนะครับมีความรักความศรัทธา นี่ครับหมดหรือยังท่านที่จะถวายสิ่งของจตุปัจจัยเอาวางติดโต๊ะเลยน้องเอาวางติดโต๊ะเลย นะเพราะว่าหลวงปู่ท่านจับผ้าประเคนอยู่นะอ๋อ อันนี้ผ้าไตรเก้าผืนเก้าขันใช่ไหม 7 ผืนนะครับ7 ผืนเนาะแล้วก็มีปัจจัยในซองนี้ 31,535 บาทครับสาธุ นี่ครับถวายหลวงปู่เลยเนาะ นะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับแล้วก็ คุณเดชานะครับนางจันเพ็ญนส พิชพรอ่านผิดก็ พิชาพรนะครับนาย ชวดลนะครับเนาะ นะครับพระมานันนะครับอ่านผิดขออภัยเด้อ นะครับร่วมถวายนะครับน้อมถวายจตุปัจจัยหลวงปู่นะครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยอันนี้ก็ไปซื้อน้ำเดี๋ยวให้คณะกรรมการ นะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วย ถ้าพร้อมแล้วพนมมือไว้เด้อรับสิ่งดีๆรับสิ่งที่เป็นมงคล นะวันนี้เราได้น้อมจิตน้อมใจ นะครับสาธุชนทุกคนที่มาวันนี้ นะครับ ลูกหลานที่มาเมื่อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อผู้ นะ มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนเลยเด้อ รวยแล้วขอให้รวยอีกเด้
อธิษฐานขอพรจากผ่านเพจได้เลยครับผม
อ สาธุนะครับ ตั้งจิตตั้งใจนะครับรับพรเป็นภาษาบาลีจากพระสงฆ์ในลำดับต่อไปนะครับ
ครับ รับพรด้วยกันครับทุกท่าน
กรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะหิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค
โค
วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขีเท
ทายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒา
อาจา
ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏัน
ติอายุ
ยุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุ บุญของเราสำเร็จแล้วญาติโยมเดี๋ยวนั่งรอก่อนเด้อเดี๋ยวจะนิมนต์พระคุณเจ้าวันนี้ นะครับท่านได้เข้ามา กราบสักการะองค์หลวงปู่ก่อนกราบนิมนต์เลยนะครับพระอาจารย์ทั้งสองรูปก่อนที่ญาติโยมเราจะได้เข้ามา เป็นลำดับที่ได้แจ้งรายชื่อเอาไว้นะครับส่วนท่านที่นั่งอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับไม่เป็นไรนะนั่งชมบารมีหลวงปู่ไปด้วยกัน นะครับ วันนี้นะครับหลวงปู่ท่านก็มานั่งเป็นขวัญกำลังใจเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทุกคนนะครับ ก็ คุณสมบัตินะครับสมบูรณ์ลัคนานะครับและคณะนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับน้อมถวายจตุปัจจัย 10,000 บาท สาธุนะครับน้องก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้เราได้สละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันหมดนะครับเป็นทรัพย์ที่ หาที่ไหนไม่ได้นอกจากตัวเราเท่านั้นที่ยอมสละทรัพย์ออกมาเพื่อ ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้มีความยืดยาวออกไปนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ หลังจากพระคุณเจ้านะครับท่าน นะครับได้กราบสักการะองค์หลวงปู่เสร็จนะครับก็จะเป็น พี่น้องนะครับที่ ได้แจ้งรายชื่อมานะครับ ยอดปัจจัยนะครับ เงินบายศรีนะครับเป็นต้นเงินบายศรีนะครับรุ่นเสมาฉลองกุฏิ นะครับรุ่นหนึ่งพิทักษ์ไทยนะครับเมื่อวานก็มีการ พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นเสมาฉลองกุฏิไป แล้วก็มีการแจกเหรียญด้วย 2,000 เหรียญเมื่อวานนะครับคิดว่านะครับนะแล้วก็เป็นการหลอมมวลสารของรุ่นพิทักษ์ไทยนะครับยอด ร่วมบุญมานะครับยอดร่วมบุญมานะครับได้เงินทั้งหมด 158,414 บาทนะครับแล้วก็สาธุ นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ พี่น้องจากสปป.ลาวนะครับได้ร่วมบุญมานะครับ เป็นเงินทั้งหมด 500,000 กีบนะ